ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan ทารอตนะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card ในหัวข้อที่ว่า เขาต้องการจบกับเราจริงๆ หรือว่าแค่ลองใจอาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักนะคะ คลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าเราห่างกัน หรือเป็นช่วงที่แบบว่าไม่เข้าใจกัน บางคนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วห่างหายกันไปนะคะ ดูได้ทุกสถานะนะคะ ไม่จำเป็นว่า ต้องเป็นคนโสดหรือคนมีคู่นะคะ หรือกำลังคบกำลังคุยอยู่นะคะ สามารถดูได้ทุกสถานะนะ ตามหัวข้อที่เรากำหนดขึ้นมาได้เลยเนาะ ตรงนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดอย่าไปคิดมากว่าเป็นดวงของเรานะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินด้วยความสนุกสนานเนาะ อย่าไปคิดว่าเออมันต้องตรงกับเราซะทีเดียว บางทีมันอาจจะเป็นแบบไวเบอร์ซ่า หรือคนที่เรากำลังคบกำลังคุยอาจจะเป็นดวงของเขาคนนั้นก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ กติกาเช่นเดิมนะคะ ก็จะมีน้องตุ๊กตาทั้งหมดสามสีนะคะ ตามหัวข้อที่เราบอกว่า เขาคิดจะเลิกกับเราจริงๆ หรือว่าเขาแค่ลองใจเรานะคะ น้องตุ๊กตากองแรกนะคะ จะเป็นน้องตุ๊กตาสีส้ม หรือใครจะเรียกสีเหลืองก็ได้นะคะที่สองจะเป็นสีแดง ที่สามจะเป็นสีเทานะคะ ให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงในสิ่งที่เราต้องการทราบ นึกถึงในสิ่งที่แบบมันคาราคาซังในใจ หรือนึกถึงคนที่เราแบบ ดิวกันอยู่และอยู่ดีห่างหายกันไปมีปัญหากันนะคะ ว่าไพ่จะออกมาสื่อสารแนวไหนนะคะ ตรงนี้เนาะ ยังไงก็อย่าไปยึดติดอย่าไปคิดมากนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางนะคะ การดูดวงอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ บางเหตุการณ์จะเกิดกับเรา บางเหตุการณ์จะไม่เกิดกับเรานะคะ ต้องขออภัยนะ อาจจะมีเสียงดังรบกวน เพราะว่า ข้างๆบ้านเขาจะมีงานเลี้ยงนะคะ อาจเป็นงานเลี้ยงวันเกิดหรืองานอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะเนาะ ถ้าเสียงดังไงรบกวนไงก็สามารถ ข้ามคลิปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่รำคาญเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็จะเป็นน้องตุ๊กตาสีส้มหรือใครจะเรียกสีเหลืองก็ได้นะคะ ว่าเขาคนนั้นต้องการเลิกกับเราจริงๆ หรือว่าแค่ลองใจเนาะ ส่วนสีแดงกับสีเทาเดี๋ยวขอแยกเก็บไว้ก่อนนะคะ อ่ะใครที่ดู สีส้มหรือสีเหลืองลองมาดูซิว่าคำทำนายเป็นแบบไหนมั่งจะตรงกับใจเราไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงมาก่อนหน้านี้นะคะ อืม คุณและเขาเจอสถานการณ์อะไรมามั่งนะคะ เอ่อ คนที่เลือกน้องตุ๊กตาสีส้มหรือสีเหลืองเนี่ยนะคะ คุณดีลกับคนต่างชาติหรือเปล่าคะ ต่างศาสนาหรือเปล่านะคะ เพราะไพ่ต่างชาติขึ้นนะคะ ที่ผ่านมามีการแบบไม่เข้าใจเรื่องของการสื่อสาร เช่น ฝ่ายหนึ่งอาจจะทำงานหนักมากเกินไป อีกฝ่ายหนึ่งอาจต้องการเวลา หรือบางที เราพูดอีกแบบหนึ่งแต่เขาแปลอีกแบบหนึ่งก็เป็นไปได้ค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันไปไม่สุดนะ มันเหมือนกับว่า อืมมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ใครคนใดคนหนึ่งไม่สามารถบอกได้ว่าปัญหาเขาจริงๆอ่ะมันคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วต่างคนต่างมีปัญหาต่างคนต่างแบบมีเรื่องในใจแหละแต่ว่าไม่สามารถที่จะบ่งบอกกันได้นะคะคนคนนี้เวลาที่สานสัมพันธ์กับคุณนะคะ เป็นการสานสัมพันธ์ที่แบบกลับไปกลับมา มันเหมือนกับว่าบางครั้งนะ คุณทะเลาะกันนะคะแล้วก็คิดว่าเขาไม่น่าจะกลับมาแต่ไพ่ใบนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะไพ่ชาริออตเนาะอย่างที่บอกว่าอาจจะดีลคนต่างชาติต่างศาสนาหรือคนที่แบบอยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ มีความเจ็บปวดในเรื่องของความรักที่ผ่านมานะทั้งคู่เลยนะตัวของเขาเองก็โดนกระทำมาตัวของคุณเองก็โดนกระทำมานะคะแล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์กันในเรื่องของความเข้าใจกันบางคนอาจจะเจอในเรื่องของการสื่อสารเรื่องการทำงานเจอเรื่องของโลกออนไลน์นะคะคุณรักคนคนนี้มากคุณรอคอยการติดต่อจากเขานะเนี่ยนะคะตรงนี้มันก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องของคำพูดบางทีเราอาจจะพูดแบบนึงเขาแปลอีกแบบนึงนะคะทำให้เกิดการที่แบบน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นนะคะแล้วเขาคนนั้นคิดยังไงเขาคิดถึงคุณนะ เนี่ยเขาคิดถึงคุณเขาคอยแบบคอยส่องอยู่แล้วว่าตัวของคุณคุยกับใครดีลกับใครอยู่นะคะตอนนี้เห็นเงียบๆบางคนนะส่งข้อความไปนะคะอ่านแต่ไม่ตอบนะคะเออมันทำให้เราแบบคาราคาซังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาต้องการเลิกกับเราหรือว่าแค่ลองใจเราว่าเรา จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าไม่มีเขาหรือว่ายังไงอะไรหรือว่าลองใจว่าเราจะไปง้อเขาไหมอะไรเงี้ยมันเป็นในเรื่องของความรู้สึกแบบอืมมันมันไม่โอเคต่อกันอะเหมือนกับการใช้คำพูดนะ อ่าการใช้คำพูดบางทีมันอาจจะรู้สึกว่า เราใช้คำพูดแบบนี้เขาอาจจะไม่ happy หรือบางทีเขาใช้คำพูดแบบนี้เราอาจจะไม่ happy ก็ได้มันเป็นแค่ในเรื่องของการในเรื่องของคำพูดการสื่อสารเนาะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ตัวของคุณและเขาอ่ะยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดนะไพ่ Judgment ขึ้นก็แล้วไพ่เวรกรรมมันขึ้นเนาะหลีกเลี่ยงไงซะคนสองคนก็ต้องได้มาแบบเจอกันหรือได้มาพบคุยกันนะคะไม่ว่าจะห่างหายกันไปนานแค่ไหนก็ได้กลับมาเนาะ ตัวของเขาเองรู้สึกแบบเขาอึดอัดบางครั้งนะคะว่า อ่าไม่ได้อึดอัดในตัวเรานะอึดอัดในตัวของเขาคือในเรื่องของเวลาในเรื่องของ การสานสัมพันธ์กับคุณบางครั้งเขาอาจจะคิดว่างานของเขาอ่ะมันต้องมาอันดับหนึ่งเพราะเขารักในเรื่องของความก้าวหน้าคนคนนี้นะคะ แล้วเกิดว่างานของเขามันไม่โอเคความรักของเขาเขาก็จะมองเป็นในเรื่องที่แบบว่า มันทำให้คนที่เขารักน่ะ อาจจะ รู้สึกไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะเขาจะคาดหวังเรื่องของอนาคตมากนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างสองคนบอกไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้หรือเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณหน่อยที่คิดว่าเขาต้องกลับมาง้อแน่นอนแล้วก็ อ่าเขาอาจจะรอให้คุณง้อก็ได้ก็เป็นการสลับกันได้นะแต่บอกไว้เลยว่าคนคนนี้ตัดคุณไม่ได้แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะเลิกลานะคะเพียงแต่เกิดจากความน้อยใจที่คนสองคนอาจจะสื่อสารกันไม่ลงตัวนะตรงนี้ ที่ห่างหายไปไม่ต้องการที่จะเลิกลานะ แล้วก็ลองใจว่าเออถ้าเกิดว่าเขาหายไปจริงๆแล้วคุณจะทำยังไงคุณจะเศร้าไหมเนี่ย ความเศร้าเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเขาเศร้าอย่างเดียวเราเศร้าอย่างเดียวเศร้าเหมือนกันนะคิดถึงกันแต่ว่าทุกคนอ่ะมีอินนี่เขาเรียกว่าไงอ่ะมี inner ในในตัวแล้วก็ มีอีโก้ในตัวบางคนอาจจะไม่ไม่ยอมที่จะแบบขอโทษก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนที่แบบเออฉันก็มีอีโก้ของฉันเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะต่างคนต่างรอคอยการติดต่อกลับมาซึ่งกันและกันนะคะบางครั้งน่ะ คุณอาจจะเห็นว่าเขาอาจจะทักทายหรือคุยกับใครใน โลกโซเชียลอะไรเงี้ย นะคะแต่จริงๆแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเพื่อนในเรื่องของการงานมากกว่า เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีเรื่องมีประเด็นในเรื่องของการทะเลาะกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรักทางไกลหรือรักในใกล้ๆที่ทำงานหรืออะไรก็ตามนะคนคนนี้รอเวลาในเรื่องของการที่แบบมาพูดคุยเขาก็รอคอยการติดต่อจากคุณนะว่าเอ๊ะถ้าคุณทักไปเนี่ยเขาอาจจะทักตอบหรือ อ่าคนคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะไม่แคร์เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นได้สองกรณีเนาะสรุปเลยนะคะไพ่กล่องนี้นะบอกไว้เลยว่า เขาไม่ต้องการที่จะเลิกนะแต่เขาน้อยใจในเรื่องของคำพูดของเรานะคะน้อยใจในเรื่องของตัวของเขาเองที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรานะคะนะตรงนี้นะคะ ไม่ต้องการที่จะเลิกนะใจเย็นๆนะบางคนอาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เขาคิดว่างานมัน มันมันต้องมาก่อนในเรื่องอื่นเสมอเพราะว่าเขาจะรักในเรื่องของความมั่นคงนะคะอันนี้ก็คนที่เลือกน้องกองสีส้มหรือสีเหลืองนะคะก็ยินดีด้วยนะคะว่าตัวของเขาเองนะ่ะเขาไม่ต้องการที่แบบจบหรอกแต่เขาน้อยใจในเรื่องของคำพูดแค่นั้นเองนะคะอ่ะต่อมาเรามาดูในเรื่องของ คนที่เลือกน้องตุ๊กตาสีแดงเป็นยังไงมั่งนะคะ สีแดงนะมาดูนะว่าเป็นยังไงมั่งนะคะคนคนนี้นะคะ อ่ะก่อนอื่นเนาะเราต้องมาดูก่อนว่าสถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไง อ่ะ เหมือนกันเดะเลยกองนี้ก็เหมือนกันคุยกับคนต่างชาติต่างศาสนาต่างอายุอายุน้อยกว่านะคะเป็นไปได้ทะเลาะกันถึงขั้นรุนแรงนะที่ผ่านมาเนี่ยฮะในความรักของคุณน่ะถึงท้าบอกเลิกนะถึงแบบว่า เออฉันก็ไม่เอาเหมือนกันเนี่ยเขาก็เหมือนกันเขาก็หยิ่งในศักดิ์ศรีเหมือนกันเขาพยายามที่จะแบบว่าทำให้คุณเห็นว่า เอออะไรก็ตามที่แบบมันคาราคาซังเขาต้องการที่จะตัดนะแต่ตัวของเขาเองคือดีแต่พูดแต่ทำไม่ได้เหมือนกันกับคุณเลยนะคะว่า ท้าเลิกนะคะท้าแบบยุติความสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วคิดถึงแทบตายนะเฝ้ารอคอยคนคนนี้ตลอดเวลาเลยนะเนี่ย นะคะ อ่ะมาดูซิว่า แล้วตัวของเขาล่ะ ตัวของเขาเองเนี่ยอยากจะมาเริ่มต้นใหม่นะที่มีปัญหาเห็นไหมไพ่ The World มันขึ้นนะคะคืออยากเริ่มต้นใหม่แล้วก็เขายังปรารถนาในตัวเรายังปรารถนาเรื่องของความรักอยู่ด้วยนะคะในไพ่ The Lovers ขึ้นนะคะคนที่เลือกน้องตุ๊กตาสีแดงเนาะไม่ว่าคุณจะรักทางไกลรักต่างชาติต่างศาสนาก็ตามนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขากังวลว่าที่ห่างหายกันไปเนี่ยคุณอาจจะกลับไปคุยกับแฟนเก่าหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นดวงสลับก็ได้อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะไปกลับไปคุยกับคนเก่าหรือเปล่าอาจจะเป็นในเรื่องของมิตรภาพอาจไม่ใช่เรื่องของความรักนะคะตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าเออเขาอาจจะย้อนกลับไปคุยกับคนที่เขามีความรู้สึกดีๆนะคะ ทีนี้ตัวของเขาเองนะอยากเริ่มต้นใหม่บอกแล้วว่าความรักครั้งนี้เขาอยากจะประคับประคองให้ถึงที่สุดอยากจะประคับประคองให้ถึงวันที่เขาแบบคาดหวังไว้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะมันเหมือนกับว่า คุณไม่มั่นใจในเรื่องของความรักนะ คุณเหมือนกับว่าตัวของเขาเองอ่ะไม่ไม่ชัดเจนนะค่ะเห็นไหมว่าไพ่สองเหรียญอ่ะเขาไม่ชัดเจนตัวของคุณเองพอจะไปมันก็ไปไม่ได้พอจะหยุดอยู่ตรงนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ไหวเหมือนกันกับพฤติกรรมของเขานะคะเช่นบางทีอ่ะ เรารู้สึกว่าเขาเครียดมากเกินไปแล้วบางทีอาจจะเอาอารมณ์มาลงกับเราอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคนที่เลือกกองนี้นะคะตัวของเขาเองมีความลับนะ ที่ไม่กล้าบอกคุณอาจจะเป็นความลับในเรื่องของการงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ได้นะตรงนี้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณบอกแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคแค่ไหนคุณและเขาก็รอคอยการติดต่อกันกลับมาซึ่งกันและกันพยายามนะคะที่จะแบบเขาเรียกว่าสะสางปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้เคลียร์เพื่อที่จะได้พูดคุยต่อกันหรือบางคนอาจจะมีการนัดแนะกันก็ได้นะอาจจะภายในเดือนหน้านี้ก็ได้นะถ้าคนที่แบบมีประเด็นมีปัญหากันเนาะตรงนี้ เขาห่างหายไปเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะจบนะ แต่เพียงแต่ว่าเขาจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะตัวของเขาเองเนี่ยยังไงเขาก็ยังคิดถึงยังรักคุณตลอดนะตรงนี้นะคะไม่ได้ลองใจอะไรเลยว่าเออคุณจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยยังไงเขาก็เลือกคุณนะคะแล้วก็ไพ่แนวโน้มออกมานี่คือ เหมือนกับว่าเขาก็ขาดคุณไม่ได้เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าการคบกันอ่ะจะมีการทะเลาะกันอ่ะ มากแค่ไหนตัวของเขาเองก็ยังปรารถนาที่แบบอยากจะมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณแต่เพียงแต่เขาอาจจะพูดว่าถ้าเกิดว่าเขาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างคุณรอได้ไหมอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นแค่แค่คำพูดลอยๆแต่ว่าตัวของเขาเองอ่ะมีความมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าเขาเคลียร์อะไรสำเร็จแล้วเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณบางคนอาจจะเจอรักทางไกลอย่างที่บอกนะให้คำมั่นสัญญาต่อกันทีนี้พอมันเจออุปสรรคในเรื่องของงานในเรื่องของชีวิตส่วนตัวทำให้คุณกับเขาสองคนเนี่ย มันติดต่อกันลำบากนะคะแล้วก็ตัวของคุณเองอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้จริงใจอะไรแล้วก็อาจจะคิดว่า ตัวของเขาเองอ่ะอาจจะมีคนใหม่หรือเปล่านะคะที่เงียบๆไปอ่ะเขาก็เกิดความน้อยอกน้อยใจแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะไม่ได้คิดที่จะแบบว่าเออต้องไป มีรักใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยยังไงเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะคะคนที่เลือกกองสีแดงเนาะ ถึงแม้เราจะท้าเลิกท้า ในเรื่องของยุติความสัมพันธ์เพราะว่าอุปสรรคเรื่องของระยะทางก็ตามแต่คุณและเขาก็มีความรู้สึกที่คิดถึงกันตลอดเวลานะคะตรงนี้บอกไว้เลยว่า เขาคนนี้นะคะต้องการที่จะแบบไปต่อกับคุณแหละนะคะไม่ต้องการที่จะเลิกนะคะตรงนี้เนาะไม่ได้ลองใจว่าเออคุณต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเป็นอะไรที่ชัดเจนมากไพ่กองนี้นะคะว่า ยังไงก็ตามถ้าเกิดมีอุปสรรค ถ้าเกิดเขาเขาเคลียร์กันหมดทุกอย่างแล้วนะคะเขาจะขอเริ่มต้นใหม่กับคุณขอให้คุณให้โอกาสเขาแค่นั้นเพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญมันขึ้นเหมือนว่าเป็นการเริ่มต้นเป็นการประคับประคองนะคะตรงนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วนะคะกองสีแดงต่อมาเรามาดูน้องตุ๊กตาสีขาวนะคะหรือสีเทาก็ได้นะคะอืมนะคะคนที่เลือกสีเทามาดูซิว่า อืม ความรักของคุณที่ผ่านมาเป็นไง คุณเจอในเรื่องของปัญหาเดิมๆน่ะนะคะ เจอในเรื่องของคนรักเก่ากลับมาที่แบบว่าอาจจะเคยคบกันนานแล้ว แล้วก็กลับมารักกันใหม่หรือเปล่า หรือบางคนอาจจะคบกับคนอายุน้อยกว่าห่างกันมากนะ บางคนอาจจะคบกับคนที่แบบอยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ คุณมีปัญหากันนะคะ ในที่ผ่านมานะ อาจจะมีการบล็อกกันก็ได้ บางคนนะ อาจจะมีการปิดกั้นการสื่อสารนะคะ เพราะว่าไพ่แปดดาบขึ้นเหมือนกับว่า เอาละไม่ติดต่อสื่อสารกันบล็อกกันนะ ที่ผ่านมาเนาะ ต่างคนต่างคิดถึงโหยหาเนี่ย เฝ้าคอยนะ เห็นไหมเต่าคนนี้คิดถึงนะคะ อ่า Four of Cups เนี่ยคิดถึงอดีตและความหลัง แล้วก็เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้หึงขี้หวงด้วยตัวของคุณเองก็เป็นคนขี้หึงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เนาะ ก็รู้สึก อ่า กับ อ่า ในเรื่องของการทะเลาะกัน ในเรื่องของการใช้คำพูดรุนแรง ทำให้คุณกับเขาไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็บล็อกกันไปแล้วนะตอนนี้นะ แล้วสถานการณ์ตอนนี้เขาเป็นยังไงมั่ง ตัวเขาเองนะ Temperance เป็นการที่แบบว่า คนคนนี้เป็นคนดื้อรั้นนะ เป็นคนที่แบบมุทะลุแต่ก็ต้องการที่แบบชอบเอาชนะ เขาพยายามจะทำให้ชีวิตของเขา balance หรือทำให้ชีวิตของเขาแบบว่า ไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามที่แบบว่าเออไม่เป็นไรอยู่ได้ แต่จริงๆแล้วนะคะ เฝ้าคิดถึงนะคะ เนี่ยไพ่อาจจะเป็นการสลับกันได้นะคะ ลูกดวงนะคะ เนี่ยอาจจะเป็นดวงของเราหรืออาจจะเป็นดวงของเขาก็ได้ตรงนี้นะคะ เนี่ยเฝ้ารอคิดถึงตลอดเวลานะคะ อืมนะคะ แล้วก็อยากสานสัมพันธ์ใหม่ อยากจะเป็นครอบครัวใหม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ อยากจะลืมเรื่องราวในอดีต แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ เห็นไหมเป็นการรอคอยนะคะ ใครสักคนเนาะ ตรงนี้ เขาอาจจะรอคอยเราติดต่อกลับไปหรือเปล่านะคะ พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง พยายามที่จะแบบทำให้ตัวเองแบบ อ่า เขาเรียกว่าเป็นไปในทางที่ดี บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการแต่งกายนะคะ จากไม่เคยใส่เสื้อผ้าแบบนี้ก็เปลี่ยนสไตล์นะคะ หรือบางคนไม่เคยท่องเที่ยวไหนก็ปีนี้ก็จะแบบท่องเที่ยว เดี๋ยวนี้จะท่องเที่ยวนะคะ อืม นะคะ มัน อ่า เป็นอะไรที่แบบว่าอยากทำให้แบบตัวเองดูดีขึ้นนะคะ เพราะที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ค่อยดูแลตัวเองก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะ งดทะเลาะนะ เนี่ย เอ่อ ก้าวไม่เท้าเหมือนว่าอุปสรรคนะมันมาเยอะก็จริง แล้วก็ให้ระวังเรื่องของคำพูดนะ ถ้าเกิดเราพูดแล้วบางทีฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ถูกใจก็ได้นะคะ อาจจะมีการแบบจบกันกระทันหัน The World ขึ้นมาเสิร์ฟเหมือนคำว่า อย่างที่บอกอดีตคนเคยรักหรือคนรักเก่ากลับมานะคะ มีการสานสัมพันธ์กันนะคะ ทีนี้มันจะเป็นประเด็นที่ว่าคุณกำลังแบบสื่อสารกับคนคนหนึ่งแต่คนที่แบบนานแล้วที่เคยสื่อสารกับเรากลับมาสื่อสารกับเราอีกระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนนะเนี่ยคนที่เลือกกองนี้อุปสรรคเยอะมากเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการเดินทางนะคะ กำลังชั่งใจเนี่ยตอนนี้จะเอายังไงดีนะเนี่ยแล้วก็คุณนะมีคนเข้ามาในชีวิตมากกว่าหนึ่งคนอาจจะมีสองคนสามคนก็ได้แล้วก็คุณอาจจะ คุยแบบกับใครสักคนที่รู้สึกว่าเออคนคนนี้เราฝากชีวิตกับเขาได้อะไรเงี้ยแต่คนที่เราแบบกำลังดิวอยู่ตอนเนี้ยมันไม่ชัดเจนมันเหมือนกับว่าตัวของเขาเองอ่ะมีอะไรที่แบบปิดบังอยู่นะคะแล้วก็ที่เขาห่างหายไปนะคะ ห่างหายไปไม่ติดต่อไม่อะไรเลยไม่ได้มีคนใหม่แต่เพียงแต่ว่ารอให้เราติดต่อกลับนะคะแล้วก็อืมเขาเรียกว่าไงอ่ะ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะคุณอาจจะ ทะเลาะกันในเรื่องที่แบบไม่เป็นเรื่องนะคะอาจจะมีการพูดถึงเรื่องอดีตของคนใดคนหนึ่งทำให้รู้สึกเสียใจนะคะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นตรงนี้เนาะเรื่องของความรักอ่าถามว่าความรักจะเป็นยังไงแนวโน้มของคุณก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะอะไรก็ตามที่แบบว่า พอถึงเวลามันก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะเห็นไหมไพ่ Judgment มันหนีกันไม่พ้นนะคะมันเหมือนกับว่า ไม่ว่านานแค่ไหนหรือว่าอ่า จะเป็นยังไงนะคะคุณก็รอคนนี้คนนี้ก็รอคุณนะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่ก็จะออกมาไม่ได้เป็นการทดลองในเรื่องของจิตใจแต่เป็นการที่แบบว่ารอคอยให้ใครสักคนแบบทักเข้ามาก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอ่าทักเข้าไปแล้วเราจะเสียฟอร์มนะคะเพราะว่า บางคนนะไม่กล้ากลัวว่าเออเราไม่ผิดแต่ทำไมเราต้องทักไปก่อนอย่าเอาตรงนี้มายึดติดอย่างที่บอกนะในเรื่องของความรักมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะคะตรงนี้สรุปทั้งสามกองแล้วนะเขาก็ไม่ต้องการที่แบบจบกับเราหรอกแต่ต้องการที่แบบสื่อสารกับเราใหม่ต้องการที่จะได้คำพูดดีๆต้องการที่จะได้กำลังใจดีๆนะคะอย่าเพิ่งไปตัดพ้ออย่าเพิ่งไปตัดสัมพันธ์นะเพราะบางคนน่ะเออ เขาเรียกว่าไงอ่ะ รีบแบบเอ่อพอหายไปอย่างเงี้ยแต่ใจเราก็คิดถึงเขาอย่างเงี้ยรีบบล็อกรีบอะไรเสร็จอ่าเสร็จสรรพแล้วมานั่งเสียใจนึกถึงแบบเรื่องราวเก่าๆอย่ากลับไปหาก็กลับไปไม่ได้เพราะลบเบอร์บล็อกอะไรไปหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้ในเรื่องของใจเราเท่านั้นนะคะในการสื่อสารในการที่แบบอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเซนส์ของเรานะคะเนาะว่าเขาคนนี้อยากจะจบกับเราไหมหรือว่าเขาแค่ลองใจแต่ทั้งสามกองบอกเลยว่าไม่มีใครอยากจบมีแต่อยากเริ่มต้นใหม่มีแต่แบบ อ่าอยากทำให้ความรักให้มันดีขึ้นคนที่มีปัญหาเรื่องเวลาในเรื่องของคำพูดเขาก็อยากปรับตัวนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบไกด์ไลน์ให้กับอ่าทุกคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักเนาะไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะคะอย่างที่บอกเนาะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นน่ะ เรื่องราวความรักของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปนะคะมันไม่มีหรอกที่แบบว่าเออเราจะสมหวังตลอดเวลา หรือไม่มีหรอกค่ะที่แบบว่าเราจะต้องทุกข์ตลอดเวลา ทุกคนน่ะมันก็ ต้องมีในเรื่องราวที่แบบ อ่าทำให้เราแบบจดจำอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นห่างกันเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าใจของคุณอ่ะมันเป็นข้อสอบเนาะอย่างที่บอกนะ ก็อย่างที่บอกนะว่าวันนี้อยากจะฝากข้อคิดนิดหนึ่งว่าถ้าเราเป็นคนคิดมากเราจะเครียดแต่ถ้าคิดน้อยคนก็จะคิดว่าโง่อ่าถ้าเราคิดไปเองมันก็จะเจ็บ แต่ถ้าเกิดว่าคิดลึกก็จะทะลึ่งใช่ป่ะคนเรา แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราคิดถึงล่ะ อืม ถ้าเราคิดถึงมันก็จะทรมานเห็นไหม แต่ถ้าเกิดแบบบางคนบอกโอ๊ยฟุ้งซ่านก็จะเป็นบ้า หรือบางคนบอกว่าคิดไม่ตกก็จะว้าวุ่น บางคนบอกอ้าวแล้วถ้าเกิดว่า คิดวิตกกังวลจะเสียจริตไหม หรือบางคนบอกถ้าคิดผิดจะเสียใจ แต่ถ้าเกิดว่าคิดนอกใจ ใครจะไปรู้ถูกไหมล่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทิ้งท้ายไว้ให้เนาะ อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า ทำให้คนที่แบบเหงาเศร้ามีกำลังใจขึ้นมาได้ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ให้ผ่านในเรื่องอุปสรรคไปให้ได้นะคะ ถ้าเราคิดว่าจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต เปิดใจให้กว้าง ทุกตารางทุกพื้นที่ของเราอ่ะ ถ้าเราจะให้ใครเข้ามาในชีวิตสักคนหนึ่งน่ะ ศึกษาแล้วก็ใช้ใจนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารเนาะ อย่าใช้อารมณ์กับเหตุผลมากนะคะ บางคนมีข้อแม้ ฉันเรียนสูงกว่าคุณ เออ ฉันต้องเด่นกว่าคุณ ฉันความรักมันไม่มีข้อแม้นะคะ ไม่มีแม้กระทั่งศาสนา ไม่มีแม้กระทั่งแบบว่า อะไรที่เป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ มันขึ้นอยู่กับคนสองคนแล้วขึ้นอยู่กับหัวใจนะคะ ตรงนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันให้อ่าได้ทุกคู่ แล้วก็อย่าไปยึดติดอย่าอะไรมาก อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ตรงไม่ยังไงก็ต้องขออภัยนะ เพราะเป็นดวงโดยรวมเนาะนะคะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เป็นค่าครูให้กันนะคะ แล้วก็จะได้มีกำลังใจในเรื่องของการทำคลิปให้ต่อนะคะ ตรงนี้นะ สู้ๆนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณคนที่ทำ time stamp ให้เพื่อนๆ หรือทำให้กับสมาชิกทุกท่านโดยเฉพาะถ้าจำ ไอ ดี ไม่ผิดนะคะ จะเป็นน้องคนนึงทำบ่อยมาก ชื่ออะไรนะ ไอ ดี ที่ว่า คนกรุงเทพรักปากช่องหรือเปล่าคะที่เขาเป็นแฟนคลับของน้องสายฟ้านะคะ ยังไงก็ต้องอขอขอบคุณนะคะ น้องคนนี้มากเลยน่ารักมากเลย แล้วก็ ขอให้เจอรักแท้นะคะ ทุกๆคนนะคะ ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงกับน้องที่ ไอ ดี คนกรุงเทพรักปากช่องนะคะ ก็ให้ทุกคนค่ะแบบ สมหวังเนาะในเรื่องของความรักเคลียร์กันให้ลงตัวถามใจตัวเองนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ